ท่านที่เกิดในวันพุธให้กับไกด์ดวงเด่นและสัปดาห์ฮะสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่วันที่สามถึงเก้านะครับเมษาว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องเจอชัวร์ๆบ้างเรื่องทั่วไปไม่เอานะฮะเอาเรื่องเด่นเรื่องที่ต้องเจอเราจะได้รู้ว่า อีกไม่นานเนี่ยครับเรากำลังจะเจออะไรหรือว่าอะไรกำลังจะมาหาเรานะครับเรื่องแรกครับเรื่องที่ต้องพบแล้วก็ต้องเจอชัวร์ๆครับถูกเทฮะระมัดระวังเรื่องของการถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะครับในช่วงนี้แล้วก็เวลาเนี้ยนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อยู่ๆก็มีคนพูดไม่เป็นคำพูดนะครับเอาแน่เอานอนกับคนไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีนัดหมายคุณเตรียมแผนสำรองไว้นะครับถ้าอยู่ๆมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานที่เปลี่ยนแปลงเวลาหรือว่าอาจจะถูกเลื่อนนัดผิดนัดอะไรพวกนี้นะครับจะต้องพบเจอในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ ต่อมาครับเรื่องที่สองนะครับที่ต้องพบแล้วก็เจอนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะช่วงนี้ถ้าคุณจำเป็นจะต้องคุยงานหรือว่าถ้ามีเรื่องสำคัญนะครับไม่ว่าจะต้องพบเจอผู้ใหญ่หัวหน้าผู้กำกับบัญชานะฮะ ต้องติดต่อเจรจาต่อรองหรือว่าขายงานนะครับจะสำเร็จนะครับนี่อันเนี้ยจุดเด่นเลยนะฮะถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดีนะครับการพูดคุยการต่อรองการปฏิสัมพันธ์นะครับต่างๆนานาสำเร็จนะครับถ้าใครที่คาดหวังนะครับว่าจะทำอะไรในช่วง สัปดาห์นี้นะครับกับผู้ใหญ่กับหัวหน้าหรือว่าเราต้องคุยกับใครนะครับอันนี้ดวงเด่นนะฮะสำเร็จครับมีดวงถ้าจะทำอะไรก็ตามช่วงนี้ผมว่าสปีดงานได้หรือว่านัดหมายคนที่คุณอยากคุยด้วยนะครับอันนี้ดีมากนะฮะโอเคนะครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องเด่นๆนะฮะมันมีดวงนะครับ มีโชคลาภครับนี่เขาว่าโชคลาภในที่นี้ต้องบอกกันนะครับอย่าเพิ่งมองแต่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับบางคนค้าขายคุณก็จะขายดีนะครับหรือมีกำไรแบบพิเศษพิเศษนะครับก็เลยว่าเหมือนเออวันนี้มีโชคฮะเนี่ยอารมณ์แบบนี้นะครับหรือว่าเป็นโชคจากคนฮะมอบของขวัญมอบรางวัลหรือให้ของอะไรนะครับในช่วงนี้บางทีให้ทรัพย์สินนะครับ บางทีโชคลาภมันเป็นลาภปากก็มีนะฮะโอ้คนพาไปทานของอร่อยครับมีแฟนหรือว่าใครที่แหมวันนี้ช่วงสัปดาห์นี้ดีจังเลยนะครับมีคนพาไปกินพาไปเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะฮะนี่คือเป็นโชคลาภเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าคุณต้องมีอะไรที่ต้องได้นะครับเป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยนะครับแต่ข้อต่อมาครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับคือ มีโอกาสที่จะขัดแย้งนะฮะกับคนใกล้ตัวนะครับ คนใกล้ตัวจริงๆก็มีไม่กี่คนนะฮะคนเดิมๆที่มักจะทำให้เราแบบหงุดหงิดใจไม่สบายใจครับสัปดาห์นี้เขาก็เอาอีกแล้วนะฮะเออทำอะไรที่ทำให้เราแบบหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายใจอีกแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องพบต้องเจอนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับยังดูนะฮะว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแต่ให้รู้ว่าโอเคช่วงสัปดาห์นี้ดูแบบหงุดหงิดอารมณ์นิดนึงนะหรือว่ากวนประสาทเราบ่อยนะหรือว่าพูดไม่เป็นคำพูดนะนะครับหรือว่าเถียงไปเถียงมาอะไรนี้นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังคำพูดวาจาด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ เรื่องที่ต้องพบเจอนะครับนี่คราวนี้ก็เรียกว่ามันมีบทสรุปนะครับเรื่องของการงานที่ชัดเจนนะครับถ้าคุณรอคอยข่าวหรือว่ากำลังตั้งใจนะครับจะหาหรือทำอะไรเป็นพิเศษนะฮะ บางทีนะ ช่วงนี้นะครับมันเป็นจังหวะที่มีข่าวดีๆเข้ามานะครับหรือมีตัวช่วยต้องการขอความช่วยเหลือจากใครหรือใครแบบบางทีเรากำลังอึดอัดใจไม่สบายใจนะครับอยู่ๆก็มีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยเรานะครับนี่คือสิ่งที่คุณต้องเจอนะฮะแล้วก็เป็นข่าวดีด้วยนะครับ แล้วก็พวงเล็บนิดนึงนะฮะในช่วงนี้ เรียกว่าถ้าใครที่เดินทางไปไหนมาไหนครับเผื่อเวลาด้วยนะครับมันจะมีเรื่องของการเลื่อนนัดผิดนัดแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าอาจจะมีเหตุให้รถติดรถเสียครับกลางทางนะครับหรือว่ามีรถข้างหน้ามันเสียครับฉะนั้นเตรียมเวลาแล้วก็เผื่อเวลาด้วยนะครับไม่ว่าจะไปไหนมาไหนด้วยนะครับและประการต่อมาครับในช่วงนี้ครับมีดวงป่วยไข้ไม่สบายครับระมัดระวังครับหนึ่งโรคประจำตัวนะครับหรือว่าสองนะครับบางทีอาจจะมีเรื่องป่วยไข้ไม่สบายหรือเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับนี่สัปดาห์นี้บางทีอาจจะโดน ขีดข่วนขูดกัดงับนะครับหรือว่าเจอเดินเตะชนนู่นชนนี่ครับบางทีทำอะไรที่แบบ รวดเร็วนะฮะแล้วก็ ซุ่มซ่ามมีเรื่องให้เจ็บตัวนะครับนี่คือสิ่งต้องเจอนะฮะดูแลร่างกายดีๆครับสัปดาห์นี้ใช้ร่างกายค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ต่อมาครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือฮะถ้าเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามครับมันจะมีข่าวดีนะครับหรือว่าท่านจะลงมาช่วยนะครับหรือว่าถ้าเราเอ่ยปากออกไปครับก็จะมีคนช่วยเหลือนะครับในเรื่องต่างๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ปากเป็นเอกเรียกเป็นโทครับคุยหรือว่าติดต่อนะฮะหรือว่าส่งสัญญาหรือขอความช่วยเหลือจากใครครับจะสำเร็จนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะมีข่าวดีๆเข้ามานะครับนี่คือเรียกว่า โอกาสที่จะ มีทางแก้ทางออกครับในปัญหาในอุปสรรคครับสูงมากนะฮะแล้วก็มีของนะครับอย่างที่บอกครับว่ามีของอะไรที่พิเศษพิเศษนะฮะเข้ามาด้วยนะแต่ว่าข้อหนึ่งนะฮะระยะนี้สังเกตไหมคำพูดวาจาเราแรงนะครับบางคนบางคนที่แบบสนิทกันนะจะเรียกว่าโอ้โหทำไมปากจัดจังช่วงนี้นะครับแต่ผมมองว่าช่วงนี้พูดตรงไปตรงมานะครับคำพูดวาจาช่วงนี้เชื่อเฉือนได้ไวนะฮะเพราะฉะนั้นระวังมากๆนะครับไปเจอบางคนที่เขาแบบฟังเรื่องความจริงไม่ค่อยได้แล้วเราไปพูดไปแซะไปแทงเขานะครับไม่ได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้วาจาเราแรงครับมันจะมีเหตุให้ทะเลาะหรือว่าขัดแย้งคนใกล้ตัวได้ง่ายนะครับระมัดระวังคำพูดด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่คุณต้องเจอชัวร์ๆนะฮะทั้งหลายแหล่คุณก็เตรียมความพร้อมไปนะครับที่คุณอะไรที่ต้องระวังนะครับอะไรที่มันดีๆก็โอเคทำได้เต็มที่ครับแต่ว่าเงินมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะครับนี่น่าสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินทางในทางในทางหนึ่งหรือว่าถ้าเดือดร้อนจะมีทางแก้ทางออกนะครับสัปดาห์นี้มีข่าวดีเรื่องเงินนะครับโชคดีนะแล้วก็ได้ซื้อของที่อยากได้ด้วยนะฮะโอเคโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของเลขมงคลครับสี่สามเจ็ดแปดครับเลขที่เป็นถูกโฉลกคือเลขศูนย์ครับสีถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีขาวเขียวน้ำตาลแล้วก็เหลืองครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีม่วงวันที่ดีครับมีวันพุธกับพฤหัสนะครับแล้วก็วันที่ไม่ค่อยโอเคคือวันศุกร์นะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้ฮะ clean clean ห้องนอนนะครับโอเคฮะขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ